การวางแผนการเงินนะครับจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไปนะครับ เพียงแค่คุณเข้าใจ concept นี้นะครับที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้นะนั่นก็คือเรื่องของกระแสเงินสดครับ จริง ๆ แล้วชีวิตเรานะครับแม่งโคตรเรียบง่ายเลยนะทุกคน ขอแค่เราเนี่ยมีกระแสเงินสดเป็นบวกตลอดช่วงอายุนะครับ เพียงแค่นี้เนาะเราก็สามารถสบายใจเรื่องการเงินได้แล้วใช่ไหมล่ะครับ โดย concept ที่ผมมักจะเล่าให้กับลูกค้าฟังบ่อยๆนะครับจะเป็นเรื่องของกระแสเงินสด 3 ช่วงเวลา นั่นคือ 1 เรื่องของกระแสเงินสดณปัจจุบัน 2 กระแสเงินสดในอนาคต และ 3 กระแสเงินสดในช่วงเวลาเกษียณนะครับ ก็กระแสเงินสดในปัจจุบันอันนี้ง่ายๆ basic เลยก็คือว่าปัจจุบันนี้กระแสเงินสดคุณเป็นบวกไหมนั่นก็คือ คุณมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ คุณก็แค่หารายได้เพิ่มหรือว่าลดค่าใช้จ่ายลงให้มันเป็นบวก จบครับ ส่วนนี้ผ่านไปได้เนาะ คำถามสำคัญต่อมาก็คือว่าแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงล่ะว่ากระแสเงินสดที่มันเป็นบวกของเราในปัจจุบันเนี้ยในอนาคตมันจะยังเป็นบวกต่อไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าเราลองมานั่งคิดดีๆนะครับ จริง ๆ แล้วทุกเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเราเนี่ยเราสามารถคาดการณ์ได้หมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นมือถือเครื่องใหม่ ซื้อบ้าน ซื้อรถแต่งงานท่องเที่ยว เราสามารถวางแผนเก็บเงินกับมันได้ทั้งหมดเลย แต่จะมีอยู่แค่ 2 สิ่งเท่านั้นครับที่เราไม่สามารถควบคุมมันได้ 1 นั่นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุใช่ไหมครับและ 2 นั่นก็คือเรื่องของการเจ็บป่วย เคยเห็นไหมครับคนที่แบบเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรง หรือประสบอุบัติเหตุหนักๆนะครับจะต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานาน อาจจะสัก 1 สัปดาห์ 1 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปีแล้วแต่นะครับแน่นอนว่าในช่วงที่เขาพักรักษาตัวยาวนานแบบนี้เขาอาจจะไม่สามารถทำงานหารายได้ได้ทำให้เขานะครับขาดกระแสเงินสดขาเข้าเนาะซึ่งเป็นรายได้ของเขาใช่ไหมครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยทุกอย่างแม่งยังอยู่ครบหมดเลย ทั้งค่ารักษาค่าบ้านค่ารถอะไรต่างๆที่เขาก่อหนี้ก่อสินไว้ในช่วงที่เขายังมีรายได้ตามปกติเนาะ ทีนี้ครับวิธีการป้องกันไม่ยากเลยนะครับมันอัศจรรย์และน่าเหลือเชื่อมากๆนะครับแค่คุณทำประกัน 2 แบบนี้เท่านั้นครับ1คือประกันสุขภาพที่เอาไว้จ่ายค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมและ 2 คือประกันโรคร้ายแรงนะครับที่เอาไว้จ่ายเงินก้อนให้ในกรณีที่แบบเราเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงไม่สามารถทำงานได้นะครับเราก็จะมีเงินก้อนจากประกันโรคร้ายแรงเลยแหละเอามาเป็นรายได้มาจุนเจือในช่วงนี้ที่เราขาดรายได้ไปเนาะและ3ครับสุดท้ายเลยเนาะนั่นก็คือกระแสเงินสดในช่วงเกษียณใช่ไหมครับแน่นอนว่าในช่วงแรกๆนะครับช่วง 1 ช่วง2เนาะเรานะครับจะต้องใช้ความสามารถของเราและเวลานะครับในการแลกมาด้วยสิ่งที่เรียกว่ารายได้เนาะแต่ช่วงเกษียณเราไม่อยากทำงานแล้วใช่ไหมเราไม่อยากใช้ความสามารถของเราไปแลกแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องใช้ทดแทนนั่นก็คือเราต้องมีสินทรัพย์ในการสร้างรายได้ให้กับเราครับก็หนีไม่พ้นเรื่องของการลงทุนในรูปแบบต่างๆเนาะอาจจะเป็นประกันบำนาญใช่ไหมครับประกันชีวิตประกันสังคม provident fund หรือการลงทุนกองทุนรวมต่างๆหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอสังหาตัวเลือกเต็มไปหมดเลยครับขอแค่คุณมานั่งคำนวณคิดดีๆนะครับว่าเฮ้ยตอนเกษียณเราจำเป็นจะต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วเราก็เริ่มเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ในวันที่เรามีรายได้วิ่งเข้ามาแบ่งเงินไปลงทุนในระยะยาวให้สินทรัพย์เหล่านั้นนะครับมันสามารถผลิตกระแสเงินสดให้กับเราได้ในช่วงวัยเกษียณเพียงแค่เราทำสำเร็จ3ส่วนนี้นะครับกระแสเงินสดปัจจุบันกระแสเงินสดอนาคตและก็กระแสเงินสดในช่วงวัยเกษียณถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างครบให้มันเป็นบวกได้ทั้งหมด เรื่องการเงินก็ ไม่ได้ยากอะไรแล้วปะ